สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนเพลงแฟนหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ FC อีหลาน้อยน้องอิงค่ะพบกับช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะคลิปนี้นะคะลูกน้ำจะมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะคะหลังจากมื้อวานมื้อก่อนสองมื้อที่ผ่านมาลูกน้ำก็ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับข่าวสาร และก็หลายๆหลายๆคลิปนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับข่าวสารนะคะมื้อนี้นะคะคลิปนี้ลูกน้ำสิมาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบกันว่าลูกน้ำต่อไปนี้สิขอลาออกจากการ
อ๋อเห็นแล้ว
ทำคลิป
คนเห็น
ข่าวสารของวงการหมอลำ
สาเน็ตบ่
ต่อไปนี้สิบ่เฮ็ดเกี่ยวกับคลิปแบบนี้อีกแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะเลิกทำเพราะว่าหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าลูกน้ำบ่เหมาะที่จะเฮ็ดคลิปแบบนี้ ไม่เหมาะที่จะทำคลิปเกี่ยวกับอ่านข่าวค่ะลูกน้ำก็บ่เหมาะอีหลีแหละเพราะว่าการเว้าการจาลูกน้ำก็บ่สมควรที่จะเว้าคือจั่งหลายๆคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วคลิปนี้นะคะลูกน้ำจะขอลาออกจากการทำคลิปอ่านข่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะขอย้ายสังกัดนะคะ เข้าสู่ทีมงานนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธานทีมงานสาวน้อยเพชรพันทองไม่ประมาณ
สาว
สาว
น้อยเพชรพานทอง
ทีมงานอย่างค่ะนี่
สาวน้อยเพชรพานทอง
ทีมงาน สาวน้อยเพชรพันทอง
ทีมงานเข้มแข็ง
หรือทีมงานเข้มแข็งนะคะ โอ้ยบ้านนี้รู้สึกว่าเป็นตาอบอุ่นเหลือเกินค่ะ เพราะว่าอย่างว่าที่ได้ยินข่าวว่าสมาชิกในทีมงานนี่บ่ต่ำกว่าหลักพันคนป๊าด
แม่น
เวลาเต้นหน้าฮ้าน
เต็มหนาห้าน
เต็มหน้าฮ้านทั้งลำโพงข้างซ้ายลำโพงข้างขวาหน้าฮ้าน
ใช่
เต็มไปเบิดในทีมงานนี่ค่ะพี่น้องนี่ราคาที่ลูกน้ำขอลาออก แล้วจะขอย้ายสังกัดไปอยู่ทีมงานนี้บ่รู้ว่าเพิ่นสิรับบ่ท่านประธานก็อยู่นี่มื้อนี้ท่านรองประธานก็มาค่ะ มาจากบ่อวินนะคะนี่คือท่านรองประธานค่ะพี่น้อง
บอวิน
โอ้โหนี่ไหนๆกะมื้อนี้มีท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธานได้มาเยี่ยมมายามแล้วนะคะลูกน้ำก็เลยขออนุญาตเขาย้ายสังกัดบ่รู้ว่าเพิ่นสิรับบ่ค่ะไปเบิ่งกันจ้าว่าเพิ่นสิรับบ่สวัสดีค่ะแม่
ดีค่ะ
หนูขออนุญาตย้ายเข้าสังกัดแม่แม่สิรับหนูบ่จ้า
ถามตันล่องตันล่องรับบ่
ท่านรองว่าจังไหนค่ะ ก่อนฝึกงานก่อน ฝึกแบบไหนจ้า
ฝึกงานกี่เดือน
ต้องฝึกงานหนึ่ง
ถึงจะผ่านโปร
ต้องมีหน้าห้าง
ตอนนี้นะห้าน
หน้าห้าน
หน้าห้านอันไหนค่ะได้เลยค่ะ
จัก
ในเขตชลบุรีระยองหนูต้องไปเยอะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
เนาะเอออาจารย์สันเนาะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ต้องแบบ ต้องให้ผ่านนั่นผ่านโปรคือว่า ได้ทุกอย่างนะ
ได้ทุกอย่าง
เพราะว่า ต้องอยู่ให้สมทีมงานเข้มแข็งเด้
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ถ้าอ่อนอยู่บ่ได้
โอเคค่ะแม่ไม่มีปัญหาค่ะยกขานี่ให้เลยค่ะ
อ่า โอ้
พอดีเลยค่ะ
อย่าไปอยู่กันนั่นเด้จะอยู่กินเด้
เออ
พอดีเลยค่ะ
คือเฮาดูองค์กรนี่เฮาต้องติดตามองค์กรนี่
อ่า อ่า
จ้า
เป็นหนึ่งเดียว
อ่า
โอ้สุดยอดเลยค่ะภาษาว่าทีมงานเนี่ย นอกจากจะมีแค่นี้แล้วมีหลายได้ยินข่าวว่ามีหลายกว่านี้แม่นบ่ค่ะ
นี่ครับนี่
ได้ยินข่าวว่ามื้อแลงก็สิ ให้หนูไปฝึกงานได้เริ่มงานมื้อแลงได้วันบ่ค่ะเนี่ยโอ้ยดีใจค่ะ
ได้ครับ คลิปแรก คลิปแรกต้องปล่อยนะหมดแรง
ได้ค่ะได้ค่ะได้ยินดีค่ะให้หนวดก่อน
อ่า เดี๋ยวต้องให้ทีมงานลำโพงใส่พิจารณาซอย สินะ
โอเคค่ะ ว่าค่ะว่าเป็นเกียรตินะคะมื้อนี้ก็ต้อนรับท่านรองประธานได้มาเยือนนะคะที่ร้าน
ถ้าสิเขา ทีมงานเข้มแข็ง
แซ่บอุดรต้มเส้นขนมจีนร้อนนะคะถึงที่วัน เดี๋ยวลูกน้ำขออนุญาตไปเฮ็ดพิเศษพิเศษให้นะคะแป๊บนึงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ลงค่ะ เราก็ต้องทำเมนูนี้นะคะ
เพิ่นดีใจว่าได้เข้าบ้านเฮาแล้วเพิ่น
อันดับแรกนะคะ บักพริกนะคะ
เฮ็ดหยังบ่ถือ
โทษนะคะบักพริกนะคะ
แล้วบ่อยู่ทีมงานเข้มแข็งอยู่ กอกอย่างเดียว
พริกนะคะผงชูรสนะคะทีนี้
มืออยู่ห้างเล่ต้นกับแม่ฝ่ายกอกไอ้น้ำขับรถกลับบ่ได้เนาะไอ้นนท์เนี่ยครับส่งเนาะมาส่งเนาะ
ผงชูรสนะคะ เมนูนี้นะคะจัดให้สำหรับพิเศษนะคะ
ล้าง เอ๊ะยา
ว้าวสำหรับรองประธานน่ะ
อย่าเก่งกับทีมงานเข้มแข็ง ไหนยินบ่
ฮะ แต่
แรกๆอะใส่เสื้อลูกสาวบางอย่างงามมันเลยไปมาผมเป็นนักเสือสาว นักเสือสาว ผู้ตอบกับตอบผู้อัดปากกับอัด
อ๋อทีมงานนี่สุดคัก อีเวีย แล้วพี่น้องแม่บ้างคะบ้างพี่ แล้วนะคะ ทำขนมจีนทะเลรวม แบบสุดพิเศษนะคะให้กับท่านรองประธาน ทีมงานเข้มแข็งนะคะ
จดเอา
พี่โอมาสั่งแป๊บนึงนะคะ
น้ำปลา แป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงนะคะ มาค่ะ
เลิศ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 บ่พี่น้อง เลิศคัก
ถ่ายคลิปเด้อ
ถาดนี้เพื่อท่านรองของบ้านทีมงานเข้มแข็งโดยตรงนะคะ จัดสรรโดย ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ
พี่น้อยมาถ่ายรูป
อันนี้ค่าสมัครเข้าบ้านเด้อ
มาถ่าย
ค่าสมัครเข้าบ้าน
ถ่าย
เข้าทีมงาน
ถ่ายรูปนำ
จานนี้สำหรับค่าสมัครเข้าทีมงานเข้มแข็งชลบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถาดนี้มอบให้กับท่านรองประธานทีมงานเข้มแข็งนะคะ กับ
ชลบุรี
แล้วก็สาวน้อยเพชรพานทองนะคะ
ค่ะ
มามอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอารับแม่ท่านรอง
ขอบคุณค่ะ ท่านรอง
โอ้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 
เป็นผู้รับนะคะ ขอบคุณค่ะ
ประธานตกขี้ตม
แล้วค่ะ สำหรับถาดที่มอบให้ได้ยินค่ะ โอ้ เบิ่งดูค่ะ เบิร์ดค่ะ เบิร์ด บ่เหลือค่ะ บักเขือเทศ อุ้ย แสดงว่าผ่านแล้วแม่นบ่ค่ะนี่
ครับ ก็ต้องรอทดลองงานของเรา
ทดลองงานอันใดค่ะ
มื้อแลง มื้อแลง
มื้อแลงแม่นบ่ค่ะ
มื้อแลงหน้าฮ้าน
มื้อแลงหน้าฮ้านอยู่ไสเนาะค่ะ
อยู่โรบินสันบ่อวินนะ มื้อแลง
มื้อแลงโรบินสันบ่อวิน จอมยุทธน้อย จอมยุทธใหญ่
ทดลองงานมื้อแลง
ทดลองงาน
เนาะ ลำโพงซ้าย โรบินสันบ่อวิน
อันนี้แสดงว่ารับบ่แล้วบ่ค่ะ รับ
รับแล้ว แต่ว่าต้องไปทดลองงานคืน
แต่ว่าเมนูมื้อนี้ผ่านบ่ค่ะ
อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์นะครับเด้อ เบิดอีหลี บ่แม่นคอนเทนต์นะ
โอ้ย ดีใจเด้ค่ะ ได้ย้ายสังกัดแล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแซ่บกินนัวกินเกลี้ยงถาดแบบนี้ให้มา ร้านแซ่บอุดรต้มเส้น
ขนมจีนร้อนนะคะ หาบ่ยากพี่น้อง อยู่ข้างเซเว่นวัดโป่งตะมุกค่ะ ทางไป ทางสิไปพนัสนิคม แต่ว่าถึงสี่แยกพนัสนิคม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ
ถนน ถนนบ้านบึงพานทอง
บ้านบึงพานทองนะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับคุณตาคอฟฟี่ ติดกับเซเว่นโป่งตะมุกค่ะ หาบ่ยากพี่น้อง ผู้ใดหาบ่พ้อโทรหาลูกน้ำ กิ้งก้าขึ้นเขามาได้ค่ะ ขอสำหรับคลิปนี้
มาเลยค่ะ โรงเรียนโป่งตะมุก
นะคะ ตอนนี้ก็ โอ้ย ดีใจแฮงค่ะ ท่านรองประธานกับท่านประธานรับเข้าสังกัดแล้วพี่น้อง จังใดกะมื้อแลงเริ่มงานเป็นมื้อแรกนะคะเนาะ
ทดลองงานมื้อแรก
ทดลองงานมื้อแรก เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่ามื้อแรกสิเป็นจังได ฝากกดติดตามตอนต่อไปนะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
รับมือกับสาวน้อย